รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รัตนะที่ประเสริฐสุดในพระพุทธศาสนาคือ พระรัตนตรัย หนึ่งในนั้นคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปูชนียวัตถุมากมายถูกสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงพระองค์ แต่พระพุทธสรีรธาตุ พระบรมสารีริกธาตุ เป็นปูชนียวัตถุเพียงสิ่งเดียวที่บังเกิดจากพระสรีระของพระพุทธองค์ ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมบำเพ็ญกุศลถวายสักการะ พระพุทธสรีรธาตุ พระบรมสารีริกธาตุสำคัญแห่งพระพุทธสรีระเบญจสันฐานอันได้แก่ พระมหาทันตธาตุพระเขี้ยวแก้วเบื้องล่างซ้าย พระมัทรุงคธาตุ พระหทัยธาตุ พระเกศาธาตุ พระโลหิตธาตุพร้อมด้วยพระอรหันตธาตุคือ พระธาตุของพระโมคคัลลา พระสารีบุตร และพระศิวลี ประดิษฐานเป็นการถาวรณศาลาพระราชศรัทธาวัดปทุมวนารามถนนพระรามหนึ่งเขตปทุมวันกรุงเทพ บูชาสิ่งที่ควรบูชา เป็นมงคลอันสูงสุด
ช่วง เจริญธรรมสัมมาปฏิบัติโดยพระเทพวิมลญาณถาวรจิตถาวโร วัดปทุมวนารามราชวรวิหาร
อนุโมทนาในความตั้งใจของทุกฝ่าย ที่ รวมกันได้เป็นหนึ่งเดียว กับวันเวลาพิเศษหนึ่งวัน ในรอบหนึ่งปี ถือเป็นวันแห่งความดีงามของทุกรูปทุกนาม ว่าโดยความตั้งใจ ก็คือครบพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เกิดขึ้น ในวันนี้ เราถือว่ามีส่วนแสดงออก บอกว่าเป็นอมิสบูชาปฏิบัติบูชา ด้วยเครื่องหมายของความดีงามตั้งแต่เช้า เราก็ร่วมทำวัดสวดมนต์เช้า เย็นเราก็ร่วมรับทำวัดสวดมนต์เย็น ฉะนั้นเราก็เวียนเทียนบูชาดอกไม้ ในที่อันควรได้จัดไว้ตามฐานะของเราทุกคน ถือเป็นบุญเป็นกุศลเป็นความดีของเราทุกหมู่เหล่า ที่เข้าใจและตั้งใจมาสู่แนวทางเดียวกัน ซึ่งเป็นทางเดินที่ประเสริฐของเราในการเกิด ครบตามวาระที่พุทธานุญาตไว้ จันทร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือน แปด ปีมะเสง เป็นวันอาสาฬหบูชา เราเข้าใจว่าเป็นวันแห่งความดีงามร่วมกัน จึงมาเสริมมาเติมความดีซึ่งกันและกัน ว่าเหตุที่เป็น ส่วนที่ทำให้เราดีขึ้น ด้วยหลักปฏิบัติที่เราได้กระทำออก ว่าบอกว่าเราได้ทำถูกต้องดีงาม หนึ่งนั้นก็เป็นอมิสบูชา สองนั้นปฏิบัติบูชา เมื่ออมิสบูชา เราได้ร่วมกิจกรรมเกิดขึ้นแล้วภาคเช้า ปฏิบัติบูชาเราก็เริ่มขึ้นแล้วแต่ภาคเช้า ที่สุดธรรมปฏิบัติบูชา เราก็พร้อมร้อมรู้ข้อปฏิบัติอันดีงาม ต่อเนื่องในความเป็นผู้มีสามัคคีธรรม สามัคคีธรรมอย่างความดีงามให้เกิดขึ้นในหมู่เรา ตามเส้นทางแห่งสัมมาปฏิบัติของเราทุกๆคน ซึ่งก็เริ่มต้นด้วยแนวเดียวแนวทางเดียวกัน บนพื้นฐานเดียวกัน รู้เท่าทันต่อกิจกรรมของตน รู้เท่าทันต่อพฤติกรรมของเราทุกคน ว่าบัดนี้เราทำอะไรอยู่ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน และขณะนี้เราทำอะไร เราก็รู้แก่ใจของตนดี ซึ่งเป็นความดีงามของเราทุกคน ว่าโดยส่วนเรียกว่าเป็นธรรมปฏิบัติ เป็นลักษณะสติมาประมุขค่า มีสติรู้อยู่เฉพาะหน้า มีสติรู้อยู่เฉพาะปัจจุบันอารมณ์ ว่าเราทุกคนทำอะไรกันอยู่ อยู่ตรงไหน ทำอะไรอย่างไร นี่คือจุดเด่นของการอยู่ของเราทุกวัน เพราะชีวิตของเรามุ่งมั่นต่อธรรมปฏิบัติ แปลว่ารู้รับผิดชอบพฤติกรรมของตนของตน ว่าเรามีหน้าที่อะไร เราควรทำอะไร เราควรปฏิบัติอย่างไร และอะไรทำให้เราพิเศษบุคคลเกิดขึ้น ลักษณะพิเศษบุคคลเกิดขึ้นเราทำอย่างไร เราทุกท่านทุกคนได้ประกอบกระทำแล้ว เช่นนี้อย่างนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องดีงาม ตามพุทธานุญาตไว้ มนุษย์ยกย่องสรรเสริญ เทวดาชื่นชมยินดี ความดีก็ปรากฏในสังคมพวกเรา เป็นทางเดินที่เราทางเลือกทางเดินของเราเอง การกระทำอย่างนี้เป็นที่ไปที่มา ของคำว่าอยู่เราก็จะอยู่สบายขึ้น อยู่ต่อไปเราก็อยู่สบายดีขึ้นกว่าเดิม คันแม้เราต้องตายเกิดมาใหม่ เราก็เกิดมาดีกว่าเดิม เราเชื่อมั่นในพฤติกรรมของเราทุกคน จึงมาประชุมกัน ในวันอาสาฬหบูชา ตามเวลาที่พุทธานุญาตไว้ ให้เราได้มีกิจกรรม เป็นส่วนหนึ่งบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียน ส่วนสองบูชาด้วยไหว้พระสวดมนต์รับศีล ฟังอรรถฟังธรรมเป็นหลักของพวกเราทุกหมู่เหล่า จงเชื่อมั่นว่าการกระทำของเราอย่างนี้ เป็นการกระทำที่ถูกต้องดีงามเหมาะสม ตามเจตนารมณ์ของทุกรูปแบบของเราทุกคน ทางเดินของเราเราต้องเดินอย่างที่มีเป้า เป้าหมายของเรามีเป้าไว้ ว่าเราจะอยู่อย่างคนไม่ก่อเวรก่อภัย เราจะอยู่อย่างไม่ก่อเวรก่อภัย ทำอย่างไรเราถึงจะอยู่อย่างคนไม่ก่อเวรก่อภัย เราก็เข้าใจความแตกต่างของมนุษย์ มนุษย์มีความแตกต่างตั้งแต่อ้วนผอมสูงต่ำดำขาว นิสัยอุปนิสัยสันดานของแต่ละคน ก็แตกต่างกันออกไป เราก็ต้องเข้าใจ บนพื้นฐานของคน เราถึงยอมรับได้ว่า มนุษย์มนามีความแตกต่างกันอยู่ รู้ว่ากัมมังสเตวิภัสสติ ยะดีดังหินาปณิตายะ เป็นความจริงคำสัตย์ กรรมจะจัดสรรให้พวกเราแตกต่างกันไป วาระอย่างนี้เช่นนี้เป็นวาระพิเศษของเราทุกคน ได้มาก่อบุญก่อกุศล ตามแนวทางที่ตั้งใจกันไว้ และวันนี้ก็มีพิเศษ ถวายเทียนเข้าพรรษา องค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว ทรงพระเมตตา ถวายเทียนเข้าพรรษาเช่นเคยปฏิบัติของทุกปี เราชาวไทยก็รู้และปฏิบัติเป็นเช่นเดียวกัน ถวายธูปเทียนเข้าพรรษาบูชาพระรัตนตรัย และทางวังก็มีประเพณีถวายวันนี้เป็นเช่นเดียวกันภาคบ่าย เราทั้งหลายก็เดินตามพระบรมราโชวาทอย่างไม่ขาดสาย เป็นเป้าหมายเดียวกัน ทางเดินของเราทุกวัน ก็เดินตามทางเดียวกัน ส่วนอื่นใดเราก็ได้ทำอย่างไม่หยุดไม่หย่อน อย่างการทำบุญบิณฑบาตวันนี้ ก็จะมีความสงสัยอยู่บ้างนิดหน่อย ว่าเราทำเยอะๆ เราจะทำอย่างไร เรามีศูนย์รวมของพระเณรของเรา และลูกหลานของพวกเราตั้งศูนย์ไว้ ที่วัดป่าถาวรนิมิตร นครนายกบุงเข้ เราก็ไปรวมกันตรงนั้น แล้วก็กระจายตามวัดต่างๆ เช่นเคยปฏิบัติ ที่ปรารภกับคุณวิระภักดี ผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้อง เราก็เป็นศูนย์กระจาย วันก่อนนั้นมาประชุมกัน สี่สิบสี่ รูป หัวหน้าสำนัก มาประชุมกัน สี่สิบสี่ รูป นโยบายของการอยู่ร่วมกันก็มารับความตั้งใจ ว่านโยบายของพวกเราว่ากันอย่างไร หนึ่ง ให้เคร่งครัดต่อพระธรรมวินัย สอง รักษาน้ำใจของสังคม สาม ก็มีส่วนเติมสังคมให้ดี อะไรพอช่วยได้เราก็พยายามมีส่วนเติมสังคมให้ดี มีกรณีพิเศษก็คือการส่งเสริม การปลูกป่า และรักษาแหล่งน้ำ มีเจาะน้ำบาดาลเป็นต้น ให้มีสำหรับความจำเป็นของสังคม มีความตั้งใจไว้ ว่าส่งเสริมปลูกป่า รักษาแหล่งน้ำ และเจาะน้ำให้สังคมที่เดือดร้อน ซึ่งเมื่อวานก็ได้รับรายงานว่าเจาะที่เมืองกาญสองบ่อ เจาะเมืองกาญสองบ่อ เจาะ อยุธยาหนึ่งบ่อ และเมื่อวานก็ให้เจาะอีกเพิ่ม จังหวัดน่าน วัดป่าศรีถาวรวังตาวหนึ่งบ่อ ให้เจาะน้ำ เพราะน้ำขาดแคลน ที่สุดที่กาฬสินธุ์ก็มีความเดือดร้อนเรื่องน้ำเหมือนกัน ก็จงใจให้เจาะน้ำสามบ่อ เป็นความประสงค์ที่ปรารภกับพระเณรไว้ ผู้เกี่ยวข้องไว้ให้เจาะน้ำ เพราะน้ำ มันไม่มีจะเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย จะว่าแต่คนวัวควายก็ไม่มีจะกิน ก็ให้เจาะน้ำบาดาลเป็นหลักเป็นฐาน กระจายงานอย่างนี้ทุกทุกวัน ถึงไม่ได้ไปก็โทรสั่งกับพระ กับโยมที่เกี่ยวข้อง ล่าสุดเมืองน่านก็เจาะเพิ่มในวัดป่าศรีถาวรวังตาวหนึ่งบ่อ กาญจนบุรีก็เจาะเพิ่มอีกสองบ่อ เป็นว่าเราเจาะลงไปแล้วห้าบ่อ บ่อละสองแสน เจาะลงไปห้าบ่อ บ่อละสองแสน หนึ่งเพื่อมนุษย์ สองเพื่อสัตว์ สามเพื่อต้นไม้ และที่สุดก็เอามาดื่มกับพวกเราเอง น้ำที่เจาะพบเป็นน้ำดีที่สุดตั้งแต่เกิดมา ในรอบหกสิบสองปี ไปเจอน้ำราชบุรีบางแพ เป็นน้ำธรรมชาติที่มีรสชาติเป็นบรรยากาศธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เจาะน้ำก็ดูน้ำที่ละเอียดคือความละเอียดของน้ำ ความมีรสมีชาติ บอกว่าใครดื่มน้ำบางแพ จะตอบเสียงเดียวกันว่าอร่อย ไม่มีใครแย้งใครขัด น้ำสี่ห้าบ่อ หกบ่อเจาะไว้ มาเปรียบเทียบคุณภาพของน้ำ รสชาติของน้ำ ก็น้ำบางแพดีที่สุด ดังนั้น พวกเราก็จะได้ดื่มน้ำดีๆ ไม่ต่างกับน้ำฝนเลย มีรสชาติ มีบรรยากาศที่ดีที่สุด ดื่มแล้วชื่นใจ จะตอบเสียงเดียวกันว่า น้ำ บางแพ วัดป่าศรีถาวรบางแพ เป็นน้ำที่อร่อยที่สุด ก็จะบอกได้อย่างนั้น เราจะได้ดื่มน้ำที่ดีกว่าน้ำที่มีอยู่ ดีกว่าน้ำดื่มถาวรนิมิต ดีกว่าน้ำที่เราเจาะทั้งหมด ในรวมสิบบ่อ บ่อละสองแสนเศษๆ เป็นที่พอใจ เราก็จะมีน้ำดื่ม น้ำใช้ที่สมบูรณ์ โดยเฉพาะน้ำดื่มจะดีกว่าทุกที่ทุกทาง ถ้าดื่มน้ำบางแพแล้ว บอกว่าไม่อร่อยแสดงว่า ไม่มีความรู้สึกในการสัมผัสรับรู้การกินการดื่ม การกินการดื่ม ดังนั้นการอยู่ก็ต้องพยายามมีส่วนต่อเนื่องกันไว้ กับทุกคนที่เกี่ยวข้องกัน เรื่องกายกับใจ เราก็ต้องปรุงให้พร้อม ถ้ากายเราพร้อม จิตใจเราก็สบาย จะไหว้พระสวดมนต์ถือศีลฟังธรรมปฏิบัติธรรม เราก็มีความพร้อมในความเป็นนักปฏิบัติ ว่ายากว่าลำบากก็ดูเป็นเรื่องง่ายไปหมด เพราะใจเรามีความพร้อมกับความเป็นจริงสิ่งแวดล้อม จงถือว่ามีส่วนสำคัญอยู่ด้วย แม้ที่สุดก็ยังยืนหยัดอยู่เรื่องเดิมเหมือนเดิม เรื่องปลูกน้ำเสาวรส ผลไม้เสาวรส ก็ยังปลูกอยู่ต่อเนื่องเหมือนเดิม ก็ยังปลูกเสริมสะเดาสีดำ สะเดาสีดำ สะเดาสีดำ ปลูกเสริมปลูกเพิ่มให้เป็นดงสะเดาสีดำ องุ่นก็เป็นดงองุ่นต้นไม้ใหญ่เป็นต้นองุ่น ต้นลำไยก็ยังปลูกเพิ่มเสริมเติมแต่งไว้ ให้เรามีส่วนสะดวกแห่งความดีงาม กายของเรามีความพร้อมด้วยเครื่องการกินการอยู่ ใจเราก็รู้รับผิดชอบพฤติกรรมของตัวเอง เรารับผิดชอบพฤติกรรมของตัวเราเอง ว่าพฤติกรรมของเรามีภาระมีฐานะอะไร เราก็จงรู้ภาระฐานะแห่งตนนั้นๆโดยไม่เก้อไม่เขิน ทำหน้าที่แห่งตนของตน ให้โลกที่ถูกกำหนดว่าเป็นผู้มีหน้าที่ หน้าที่เราคือธรรมะ ธรรมะคือหน้าที่ ถ้าเรามีหน้าที่เราทำหน้าที่ของเราเต็ม เราก็เป็นคนมีธรรมะ หน้าที่คือธรรมะ ธรรมะคือหน้าที่ ถ้าทำหน้าที่ดีก็เป็นคนมีธรรมะ ดี ถ้าทำหน้าที่ไม่ดีก็เป็นคนมีธรรมะไม่ดี ชีวิตของเราจงปรุงด้วยความดี ปรุงแต่สิ่งที่ดีงาม ตามดูแลรับผิดชอบพฤติกรรมของตนของตน ว่าเราอยู่ตรงจุดไหน เราอยู่ตรงใด เราควรปฏิบัติตนของตนอย่างไร ว่าชีวิตของเราจะดีขึ้นก็ต่อเมื่อเรารู้ข้อบกพร่องของตัวเอง เรารู้ข้อบกพร่องของตัวเอง เราก็เติมให้มันเต็มจุดบกพร่อง อย่างโอกาสที่เราจะทำให้เสริมบารมีคือวันนี้ วันอาสาฬหบูชา อมิตรบูชาเราก็ได้บูชาดอกไม้ธูปเทียนเวียนเทียน ปฏิบัติบูชาเราก็เดินทางด้วยข้อปฏิบัติ ระวังและสำรวมพฤติกรรมของตัวเอง จากกุณาสังวโรสาธุ โสเตนะสังวโรสาธุ มานาสาสังวโรสาธุ สำรวมระวังสำเนียกสำนึกในแนวปฏิบัติของเรา เราเข้าใจจุดเด่นเข้าใจจุดด้อยของเราว่าอยู่ตรงไหน เรามาพิจารณาตัวเราว่าเป็นใครมาจากไหน เราคนรู้แก่ใจของตัวเราดี ว่าเราควรทำหน้าที่ของตนอย่างไร นกน้อยทำรังแต่พออยู่ ดูว่าเราไม่รู้จักหน้าที่ สุดท้ายเราก็ไม่มีอะไรดีขึ้นในสังคม แต่เราจงเป็นส่วนหนึ่งของคำว่ารู้รับผิดชอบ รู้รับผิดชอบในกรอบที่เราถูกกำหนดไว้ เป็นภรรยาจงเป็นภรรยาที่ดี เป็นสามีจงเป็นสามีที่ดี แม้ต่อเป็นพระเป็นเณรก็ต้องเป็นพระเป็นเณรที่ดี มีข้อปฏิบัติแห่งตนของตนที่ถูกกรอบไว้ กรอบไว้อย่างไร อย่างวันนี้ ภาคเช้าก็ทำวัดสวดมนต์เช้า แล้วก็ฟังธรรมฟังเทศน์ ภาคบ่ายก็มีภารกิจพิเศษ เราฟังปฏิโมกข์ แม้ที่สุด มีกิจพิเศษของเราทุกวัน เติมเติมให้เต็ม พิเศษสุดไปรับเทียนเข้าพรรษา ที่ วัดพระแก้ว เป็นที่สุดของที่สุดของทุกปี รับเทียนพระราชทานเข้าพรรษาจากองค์พระบาทเจ้าอยู่หัวของเรา ถือว่ามีหน้าที่ต้องไปรับผิดชอบ เราทุกคนก็มีส่วนรับรู้ร่วมบุญร่วมกุศล เป็นที่สุดต้องให้ทุกคนได้รับรู้ ว่าในหลวงพระราชทานปัจจัย ยี่สิบสาม ล้านเพื่อถวายหลวงปู่เมืองอุดร เสริมโรงพยาบาล ตึกพิเศษให้เป็นที่ สบายใจสำหรับสังคมส่วนนั้น ให้สังคมส่วนนั้นได้มีที่พักพิงทางกายทางใจ ท่านเจ้าคุณปู่อายุร้อยสองปีแล้ว พระอุดมญาณโมรีจันทร์ศรีแสนมงคล ท่านยังเมตตากรุณาต่อสังคมไม่หยุดไม่หย่อน ที่น้องส่วนหนึ่งของชาวพุทธ เป็นหลักแบงก์กรุงเทพ ก็ไปช่วยทอดผ้าป่าเสริม เติมความดีให้สำเร็จเป็นที่สุดเช่นเดียวกัน เราทุกคนก็จงมีส่วนรับรู้ในผลงาน แห่งผู้ใจบุญมีหลักคือแบงก์กรุงเทพ ทอดผ้าป่าถวายคุณปู่ได้ถึงสิบเอ็ดล้าน งานนี้นั้นเป็นงานเพื่อสังคมโดยสังคม เราเป็นชาวศาลาพระราชทา เราก็เป็นส่วนหนึ่งของเจ้าคุณปู่ เพราะท่านเป็นผู้วางเสาเอกกับหลวงพ่อพุทธานิโย หลวงพ่อพุทธานิโย กับหลวงปู่จันศรีแสนมงคล เป็นผู้ตั้งเสาเอกวางเสาเอกศาลาพระราชทานหลังนี้ เราจึงได้สำนึกในบุญคุณอันหาที่สุดไม่ได้ มีงานน้อยงานใหญ่เราก็ไปร่วมด้วยช่วยกัน เพราะที่ไปที่มาของศาลาพระราชทา ท่านเจ้าคุณปู่จันศรีแสนมงคล หลวงพ่อพุทธานิโยวัดป่าสารวัน โดยพระเมตตาองค์พระเจ้าอยู่หัวทรงเจิมทรงพระสุลาย ศาลาพระราชทาของพวกเราให้ได้ใช้ได้ปฏิบัติ ตามพระราชประสงค์ ว่าเพื่อความสะดวกของสาธุชนคนดี ใกล้ไกลมาได้ตลอดเวลา สะดวกทุกเวลาเพราะรู้ว่าไม่มีประตูหน้าต่าง จะมาตอนไหนจะกลับตอนไหนก็สะดวกทุกเวลา ชีวิตของพวกเราก็ต้องการโลกแห่งความเป็นอิสระ เราจงตั้งใจกันไว้ ว่าจะทำงานเป็นชิ้นโบแดงในสามเดือน บนสัมมาปฏิบัติของเราโดยไม่ลดละ โดยไม่หยุดความตั้งใจ เส้นทางเดินของเราก็จะเป็นเส้นทางที่เปิดกว้าง น้ำถ้ามันไหลไม่หยุดถนนมันก็จะกว้างขึ้น น้ำมันก็จะกว้างขึ้น น้ำถ้ามันไหลไม่หยุดร่องน้ำมันก็จะกว้างขึ้น ถนนที่ใช้ไม่หยุดไม่หย่อนมันก็จะสะอาดขึ้น ก็ดีขึ้นกว่าเดิมไม่ได้เป็นป่ารกชัฏ ทางปฏิบัติของเราทำอย่างต่อเนื่อง ว่าเราตั้งใจอย่างไร จงบังคับตัวเองของตนเองว่าวันนั้นต้องปฏิบัติอย่างนั้น วัน คล้ายวันเกิดของตนเป็นหลัก วันคล้ายวันมรณภาพของผู้มีคุณของเราเป็นหลัก และวันสำคัญสำคัญของพวกเราตั้งใจกันไว้ ก็จะเป็นหลักประกันของการเดินทางของชีวิต ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่ไม่มีสิทธิ์ จะไม่เข้าพระนิพพาน เป็นชีวิตที่มีสิทธิ์จะเข้าพระนิพพาน โดยนานที่เราตั้งใจกันอยู่ทุกทุกวัน ทานเราให้รักษาศีลเราปฏิบัติ ภาวนาเราเดินอย่างอย่างนี้ทุกวันไต่ระดับทุกวัน พัฒนาตัวเองทุกวันปรับปรุงทุกวันเปลี่ยนแปลงทุกวัน หาข้อบกพร่องตัวเองได้ทุกวัน นี่เป็นทางเดินที่สุดโต่งของเราทุกคน จึงต้องฝากไว้ในความดีงามของหมู่คณะ เป็นภาระเป็นธุระต่อเนื่องกันไป ยืนอยู่เพื่อประโยชน์ส่วนใหญ่ ยืนอยู่บนการเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ยืนอยู่บนความสุขร่วมกันในสังคม เรายังมีงานงานนัดพบเขาสุกิมจะพาไปเขาสุกิม สนใจจะร่วมเดินทางก็ติดต่อสอบถาม ไปเช้ากับบ่าย ไปขอขมา ไปกราบสักการะบูชา ร่างท่านพ่อสมชายก็ยังอยู่ เรามีโอกาสไปก็ไปไม่มีโอกาสก็ร่วมบุญกุศลไป ทำบุญสองอย่าง หนึ่ง หล่อรูปเหมือนท่านพ่อสมชาย สองสร้างเจดีย์กับท่านพ่อสมชาย ใครจะร่วมก็ได้ใครจะเดินทางก็ได้ เป็นความตั้งใจไว้ เป็นที่สุดงานประจำของพวกเราก็ ขุดน้ำปลูกต้นไม้ ซื้อที่ดินขยายวัดเป็นภารกิจพิเศษเสริม เติมความดีซึ่งกันและกันให้ทุกคนรับรู้ ว่าสามเดือนนี้เราต้องมีงานเป็นชิ้นเป็นอัน สามเดือนนี้เรามีหลักประกันของพวกเราในสังคมพวกเรา โดยไม่เก้อไม่เขินตามทางเดินที่ตั้งใจกันไว้ จึงต้องปรารภความดีงามสู่กันฟัง เอเตนะสัจวัชเชนะด้วยการกล่าวคำจริงคำสัตย์โสทิเตโหตุสัพพทา สุขสำเร็จจงมีจงเกิดกับเราทุกท่านทุกคน จงทุกท่านจงทุกประการด้วยเถิด